นี่เรามีเพื่อนทุกคน นี่คือบ้านเพื่อนนะคะทุกคน อยากทำคอนเทนต์ปล้นบ้านเองอะ แต่ไม่มี Robux อ้าวตก
Robux ไม่ใช่เหรอ
เราจะมากระโดด obby บ้านใครวะอ๋อบ้านคนนั้นออกมาละ
เอ้าเขา
เขาออก
ออบบี้เขาออกแล้วเหรอ
เออใช่
อุ้ยไข่นี้เราตั้ง4 ชั่วโมงโอ
เล่นได้ครบ4 ชั่วโมงนะเพื่อน
เฮ้ยเธอมันมีไข่ขาย
ใครอะไรอะไม่มีเงิน
ตอนนี้เธอมีอยู่เท่าไหร่ อุ้ยฉันว่า10,000ก็ซื้อได้ไหมไม่ได้
หมื่นเดียว ไข่
ไข่ละ1 ล้าน
ใบถูกสุดก็10,000แล้วนะ
50,000
50,000 50,000
โอ้ไข่ละ 1 ล้าน
คือตอนนี้เรา เพิ่งถ่ายคลิปมา1 นาทีเอ้ยไม่ถึง1 นาทีที
เธอควรซื้อไข่ไหมไม่
แล้วแต่ เธอจะขอบัวรดน้ำหน่อยดิมีขายไหมบัวรดน้ำ
บัวรดน้ำเหรอ
มีขายแต่ไม่มีตังค์
แสนกว่าบาท
ตื้อดื้อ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 
เนี่ย
เออจะไม่มีเงิน
นี่บัวรดน้ำ50,000
ขอเงินขอหน่อยดีขอหน่อย
ไม่มีเงิน
อะไร แกมีเงินตั้งเกือบพันล้าน
กูฉันจะทำหน้าที่ไปขอเงินเธอ
ไอ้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 เล่า อะไรวะเนี่ย
อะรอเล่น ฉันไม่มีปู
บ้านใครวะน่ะ มาค่ะมาปล้นเด็กเด็ก10,000ใช่ไหม
เอ้าปูฉันเอาเงินเธอไปแล้วเหรอ 10,000
No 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 no
แต่ถ้าวิ่งหนีถ้าเธอยิ่งวิ่งหนีมันอาจจะยิ่งตามแล้วก็เดี๋ยวมันจะเอาเงินเยอะขึ้นด้วย
ไม่เอา ช่างมัน
เธอยอมให้มันเอาให้เงินเธอไปสัก
ไม่ให้
ส่วนเธออยู่ไหนอะส่วนนี้หรอ
เออใช่ฉันจะหมุน360 องศาวิ่งหนีปู
ส่วนนี้หรอ
ไม่ใช่
ส่วนไหนวะ
ส่วนอีนี่แหละที่ขโมยของที่จะเอาปูมาดีบฉันเนี่ย ปีนขึ้นไม้ไผ่ก่อนอันตรายเกิน เอาฟ้าช่วยฉันด้วย ตอนนี้ฉันพยายามปูตอนนี้ฉันพยายามปีน เออต้นคามิโต้อันใหญ่จังวะ
มันมีคนยิงพลุด้วย
เด้อมันจะขึ้นมาไต่ฉันแล้ว
มันไต่ได้เหรอ
ไม่รู้มันไต่ได้
อุ้ย ทำไมมันเล็งไปที่หน้าเธออะ
มันไปแล้ว
อ้าวปูมันไปขอเงินคนอื่นแล้ว ตอนนี้เธอรอดแล้วเธอ
เงินฉันเหลือเท่าเดิม <laughs> แต่บางฉันลงไปที่สวนฉันมันปล้นมาหาฉันอีก
เธอส่วนเธออยู่ไหนฉันหาส่วนเธอไม่เจอ
อยู่นี่กูอยู่นี่สวนกูอยู่นี่หันหน้ามานี่
ดูนะข้างก่อน ไหน ส่วนนี้เหรอ
เออสวนกลางๆอันนี้แหละ
ส่วนไหนวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> เป็นคอมพิวเตอร์คารถ
เฮ้ย